พอดีผมได้รับ ข้อความจาก ไลน์แมน มานะครับว่าผมเนี่ยสามารถซื้ออุปกรณ์ ไลน์แมน ได้ในราคาพิเศษนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สินค้าราคาพิเศษจริงๆนะครับเนี่ยเสื้อราคา 490 บาทนะครับเสื้อแจ็คเก็ตเนี่ยพอดีตัวเนี้ยมันเก่าแล้วนะครับผมต้องการจะซื้อใหม่พอดีนะครับ กล่องก็ 890 บาทแล้วก็เสื้อยืด2ตัว 400 นะครับ ปรากฏว่าออเดอร์ผมถูกยกเลิกนะครับ เพราะว่า เหตุผลที่ยกเลิกนะครับก็คือตรวจพบการสั่งซื้ออุปกรณ์ไลน์แมนมากกว่า1ครั้งต่อ6เดือน
What? What the fuck?
ผมไม่เข้าใจเลยทำไมไลน์แมนถึงจำกัดสิทธิของไรเดอร์ในการซื้ออุปกรณ์ขนาดนี้นะครับ แทนที่จะให้ไรเดอร์นะครับเข้าถึง การซื้ออุปกรณ์ลิขสิทธิ์นะครับของแท้เนี่ยได้ง่ายๆนะครับ แต่ทำไมต้องจำกัดมาที่6เดือน แทนที่จะได้สั่งซื้อได้เรื่อยๆนะครับ โอ้ ในเมื่อเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็ ไม่รอแล้วครับผมก็สั่งซื้อทางช่องทางอื่นแล้วกัน นะก็เอาตัวที่มันไม่ใช่ ลิขสิทธิ์นะครับผม อันนี้ผมก็ จะสั่งจาก Lazada แล้วกัน นะครับผม อันนี้ ตัวที่ผมสั่งเนี่ยมันราคา 389 บาทนะครับ บวกค่าส่งอีก38 บาทนะครับ มันก็จะอยู่400 กว่าบาท อันนี้ของผมมี คูปอง มีใช่ผมมีเหรียญอยู่นะครับตอนนี้ผมมีเหรียญ เดี๋ยวผมจะใช้ สิทธิ์อันนี้นะ จาก 427 บาทนะครับก็จะเหลือที่ 415 บาท เดี๋ยวผมก็จะสั่งซื้อเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มัน เสื้อเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็สั่งเลยแล้วกัน โอเค 415 บาท โอเคครับ
A few moments later.
หลังจากที่ผมได้ทำการสั่งเสื้อของ ไลน์แมน ใน Lazada ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 3 วันแล้วนะครับ เสื้อก็มาถึงแล้วนะครับผม นี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ของที่มาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันครับ โอเค เรามาเปิดดูกันนะครับ นี่เขาจะมี เป็นถุง ห่อมาให้นะครับผม โอเค มาดูการตัดเย็บกันครับ ซิปจะเป็นแบบพลาสติกนะครับ ไม่ได้เป็นแบบ ตัวล็อกนะครับผม ก็คือมันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลง เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ เป็นแบบ ไม่มีตัวล็อก นะครับ เพราะปกติที่มันมีตัวล็อกมันจะ เวลาเรา ลงมาทางด้านเนี้ย หรือว่าทางขึ้น มันจะ ลูดลงไม่ได้นะครับ แต่อันนี้ไม่มีตัวล็อกนะ เป็นแบบซิปธรรมดานะครับ ตัวซิปเป็นพลาสติกนะครับผม กล้องไม่โฟกัส นะ ซิปจะเป็นแบบพลาสติกนะครับ นี่นะครับ ซิปเป็นแบบพลาสติก ชายด้านล่างจะเป็นสีดำนะครับผม ตัวนี้ราคารวมส่ง 415 บาทนะครับผม มีโลโก้ไลน์แมนนะครับ ตัวนี้ใช้ ถ่าย งานได้นะครับผม เดี๋ยวดูแขนเสื้อนะครับ ปลายแขนจะเป็นสีดำนะครับ ท่อนแขนจะเป็นสีออกเทาๆนะครับมันจะ คล้ายเสื้อ ตัวรุ่นเก่านะครับผมเวลาถ่ายรูปเนี่ย นะครับ AI มันก็จะจับ เป็นสีเทาเป็นออกเป็นสีขาวๆนะครับแล้วก็ ถ่ายผ่านแน่นอนครับตัวนี้เห็นหลายคนใส่อยู่นะ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองใส่ดูนะครับ โอเคเลยนะครับแขนเสื้อยาวอยู่นะครับ ผมสูง185นะครับผม รอบอกของผมก็40นะครับตัวนี้มันเป็น free size นะครับ ผมว่าแขนเสื้อเนี่ยจะยาวกว่า ตัวของ เสื้อลิขสิทธิ์ด้วยซ้ำนะครับตัวเนี้ย นี่นะครับ สวยครับผม โอเคอยู่ ถ้าเกิดใครไม่ชอบเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะครับผมก็แนะนำ นะครับที่มันเป็นเสื้อยืดนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะครับ เสื้อ ตัวเนี้ยมันก็จะ สี ผมแนะนำให้ซื้อตัวที่มันเป็น สีเขียวนะครับของผมเนี่ยซื้อตัวสีดำมาตัวเนี้ยมันใช้ถ่ายรูป จะไม่ผ่านนะครับผม เนี่ยนะครับตัวเนี้ยมันจะไม่ผ่าน คราวต่อไปที่จะสั่งนะครับผมอาจจะสั่งเป็นเสื้อยืดนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ Shopee ผมแทบจะไม่ได้วิ่งนะครับเพราะค่ารอบถูกมากนะครับถูกกว่า ในบรรดา งาน ส่งอาหารเลยนะครับก็คือมัน26 บาทเองนะครับที่ชลบุรีนะครับแล้วก็ไม่มีบวกนะครับไม่มีเพิ่มค่า รอบให้ในช่วง Incentive นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้วิ่ง Shopee เท่าไหร่ละ อาจจะซื้อเสื้อไลน์แมนเพิ่ม อีกสัก 2-3 ตัวนะครับผม แต่ว่าเสื้อแท้มันสั่งไม่ได้นะครับ ก็จำเป็นจะต้องหาซื้อเสื้ออย่างนี้นะครับ จากใน แอป Lazada Shopee อะไรพวกนี้นะครับผม โอเค แล้วก็รูปนะครับ รูปแบบของเสื้อเนี่ยที่ ถ่ายแล้ว ผ่านนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ลงรูปไว้ให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็ ไปสั่งได้นะครับผม
วิธีการสั่งซื้อจากลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้นะครับทำได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ดูใต้คลิปนะครับ จะเจอคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ก็กดคำว่าเพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับก็จะเจอลิงก์ที่ผมแนบไว้ให้นะครับ มีทั้งของ Lazada และ Shopee นะครับผม ถ้าเกิดว่าเรามี ID ของ Lazada นะครับ เราก็กด Lazada นะครับ เสร็จแล้วก็กดตกลงนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะเข้ามาสู่หน้าของ Lazada แล้วนะครับ ส่วนของ Shopee นะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็กดลิงก์ของ Shopee นะครับผม แล้วก็กดที่ตกลงเหมือนกันนะครับ เท่านี้ก็เข้ามาสู่ลิงก์ในการสั่งซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ 3 วันนะครับผมสั่งไปวันที่ 4 นะครับ วันนี้วันที่ 7 นะครับ ได้แล้วนะครับผม โอเค แล้วก็ ฝากกดติดตามช่อง A_rider ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ